ส่วนสำคัญในการช่วยกระตุ้นนะคะซึ่งพ่อและแม่นั้นสามารถทำได้ค่ะอย่างวันนี้ที่อยู่ทางด้านหน้าของดิฉันนะคะก็คือคัมภีร์ Al-Quran นะคะแบบเรียน A B C D หนังสือภาษาอาหรับแล้วก็กอไก่ขอไข่ซึ่งหนูน้อยคนหนึ่งอายุ3 ขวบค่ะสามารถท่องทั้งหมดนี้ได้นะคะซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดว่ามีการกระตุ้นให้เด็กๆนั้นจำโดยอาศัยหลักทางวิชาการนั้นก็สามารถทำให้เด็กมีพัฒนาการทางด้านสมองได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเราจะมาพูดคุยกันค่ะแล้วก็มาดูกันว่าถ้าเราจะทำอย่างนี้บ้างเนี่ยจะทำได้อย่างไรนะคะจะพูดคุยกันกับคุณอับดุลกอเดฮาโซนะคะและเด็กชาย Fikry นาโซค่ะรวมทั้งวันนี้มีนักจิตวิทยามาให้คำแนะนำด้วยนะคะจากอาจารย์พันนีแสงชูโตนักวิชาการสาธารณสุข 9 ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอัสสลามุอะลามานิตตะบานฮุดา
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ Fikry
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุม
ค่ะ ค่ะพูดถึงเรื่องของการฝึกความจำให้น้องเนี่ยนะคะคุณพ่อเอาแนวความคิดตรงนี้มาจากไหนคะ
เคยคลุกคลีกับเด็กๆนะครับตั้งแต่สมัยที่เรียนหนังสือแล้วก็ภาคค่ำก็จะไปสอนเด็กๆเขา
ค่ะ
แล้วก็มีแนวคิดบางอย่างที่ เก็บ ผสมเก็บสะสมมาตั้งแต่ตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่ได้ไปศึกษา ต่อที่ประเทศอินโดนีเซียก็ได้ ไปรู้จักกับเพื่อนๆที่อยู่ในมหาลัย แล้วก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับ แนวคิดการสอนเด็กบางอย่างก็เลย
ค่ะ
พอกลับมาก็อยากจะลองเอามาใช้ดูครับ
ค่ะแนวคิดที่ว่านี่คือเป็นยังไงคะ
คือเป็นหลักการท่องจำครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะหลักการท่องจำพระมหาคัมภีร์ Al-Quran ครับผม
ค่ะ
คือเราจะใช้ให้เขา ฟังให้เยอะๆก่อนในช่วงแรกในช่วงที่เขาอยู่ในท้องเดซัมเราจะให้เขาฟังให้เยอะๆมารดาแม่เขาจะอ่านหนังสือด้วยแล้วก็เราจะอ่านให้ฟังด้วยครับ
ค่ะก็คือให้เขาเริ่มคุ้นเคยตั้งแต่เขายังอยู่ในท้องเลย
ครับผม
ค่ะแล้วเวลาให้เขามาสัมผัสหนังสือให้เขาได้เห็นตัวรูปแบบของตัวอักษรตรงนี้เนี่ยเริ่มต้นยังไงคะ
ใน ส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดการหัดอ่านนะฮะ
ค่ะ
เราก็มีหลักสูตรจาก ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่ง เขาเป็นหลักสูตรแนวใหม่ที่ให้เด็กคิดเองทำเองอ่านเอง ผู้ใหญ่จะเป็น
ค่ะ
ครูนี่จะเป็นเพียงแค่ผู้ชี้แนะอย่างเดียวแต่ไม่ใช่อ่านให้ตามตลอดอย่างกับสมัยก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะคิดเองอ่านเองอันนี้ครับเป็นหลักจุด
ค่ะ
ใหญ่ครับ
ค่ะอย่างที่เห็นข้างหน้านี่คือ Fikry สามารถที่จะอ่านสามารถที่จะจำได้หมดเลย
ครับผม
ขอยกตัวอย่างได้ไหมคะอย่างเช่นยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นพระมหาคัมภีร์ Al-Quran ครับ เขาสามารถที่จะ อ่านก็คือท่องจำนะฮะ
ค่ะ
30 กว่าหน้า
อ๋อ
หรือจะเรียกเป็นภาษามุสลิมก็คือ30 กว่าสุเราะห์ ซึ่งเขาสามารถจำ
ค่ะ
ได้ตั้งแต่อายุ2 ขวบกว่าๆครับผม
ค่ะ ก็คือต้องกางหนังสือแล้วก็สามารถชี้นิ้วอ่านตามนี้ไปได้
ครับ คือหลักเราจะกางหนังสือแผ่หนังสือออกแล้วก็ให้เขาเราก็ทำเหมือนว่าเราชี้ให้เขาดูตัวหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
ความจริงเขาไม่ได้ดูหรอกครับ
นั่นต่อ
ครับผม
ค่ะเก็บก่อนครับเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวจะอ่านหนังสือให้พี่ฟังนะคะ <laughs> งั้นขอลองยกตัวอย่างได้ไหมคะ
เขาจะลองอ่านบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
Fikry ลองอ่านให้พี่ฟังหน่อยนะครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัรเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกิยอมิดดีน อียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีน
อันนั้นขออนุญาตลองดูภาษาอื่นดูบ้างได้ไหมคะอย่างเช่น
ครับผมเป็นภาษาไทยนะครับภาษาไทยนี่
ค่ะเป็นภาษาไทย
กอไก่เรามีแบบเรียนที่เราค้นคิดขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เราจะลองให้เขาอ่านดูบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
กอไก่ลูกกอไก่ที่
ขอไก่ที่เห็นใครเป็นผู้สร้างขอไก่ต่างๆนี้มาจากไหนขอขวดตั้งไว้ใส่ของฮาลาล
เข้าไป
ขอควายกุลุบานวันอีดวะดาฮาขอคนศรัทธาอัลลอฮ์รักใคร ระฆังอย่าไว้ใช้แขวนหน้าบ้านหางหมูตัวใหญ่ไม่มีในกุบาพระอาจารย์ยาโซต้องตั้งสำรับเพราะจริงๆกับเราไม่ใช่เล่น
อืมค่ะคือเขาก็จะท่องอย่างนี้ไปเรื่อยๆคือ
ครับ ครับ
ต้องเปิดหนังสือแล้วก็ชี้นิ้วให้น้อง
ครับผมเพราะว่าเด็กต้องใช้สมาธิอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรให้เขาดูให้เขาเล่นนี่เขาก็จะสมาธิจะคุมสมาธิไม่อยู่
ค่ะแต่ว่าสามารถจำได้ทั้งเล่มถ้าชี้เป็นตัวตัวตอนนี้นี่ยังสามารถทำได้ไหมคะ
ครับ
อย่างเช่นไปเห็นตัวกอไก่อยู่ที่ไหนที่ไม่ได้อยู่หรือว่าไม่ได้เรียงตามลำดับอย่างที่เขาคุ้นเคย
ตอนนี้เราเพิ่งจะเริ่มให้เขาคุ้นเคยในลักษณะการอ่านเราจะเริ่มด้วยภาษาอาหรับก่อน
ค่ะ
ถ้าเป็นภาษาอาหรับนี่เขาจะ ชี้ตัวได้ครับ
ค่ะขออนุญาตดูเล่มนี้นะคะ
ครับ
พอดีเมื่อสักครู่นี้เห็นมีท่องเป็นเกี่ยวกับอัลเลาะห์นะคะพอดีอันนี้เป็นออฟจะเป็นเฉพาะสำหรับ
ครับ
ขอ
เฉพาะของเด็กมุสลิมครับ
งเด็กมุสลิมคอควายก็คอควายกุรบานวันอีดิน
วันอีดอาดฮา
อัตฮาก็จะเป็นสำหรับเด็กมุสลิมท่องกันนะคะ A B C D ล่ะคะไหนขอดูตัวอย่างอีกสักอันหนึ่ง
ครับผม A B C D E Allah Bismillah Bismillah
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
E Allah
เออัลลอฮ์บารักัลลอฮ์ตาตักบีละตุน
E Allah bi E Allah bi Baitullah
A Allah B Betullah
C
B Kame
E D
D Doa
E L
E elephant.
S
ค่ะตรงนี้เนี่ยคุณพ่อเริ่มให้ดูหนังสือแล้วก็เริ่มให้ท่องเป็นลักษณะแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
คือช่วงแรกเริ่มให้เขาคุ้นเคยกับหนังสือฮะที่เป็นหนังสือที่เป็นกระดาษอะไรก่อน
ค่ะ ตอนที่ยังพูดไม่ได้
ตอนที่ยังพูดไม่ได้ด้วยซ้ำครับตั้งเพิ่งจะคลานเพิ่งจะอะไรนะฮะ
ก็ให้เขาเริ่มสัมผัสเริ่มคุ้นเคยกับลักษณะแบบนี้
หลังจากนั้นครับ ครับผม พอเขาเริ่มพูดได้คำสองคำในประมาณอายุ2 ขวบกว่าๆเราก็เริ่มเล่นกับเขาเล่นคำท่องคำบางคำเป็น
ค่ะ อย่างเช่นวิธีเล่นวิธีสอดแทรกคำบางคำอย่างเงี้ยยังไงบ้างคะ
ก็เราจะฝึกให้เขารู้จัก พระนามของอัลลอฮ์
ค่ะ
พระนามของ นามของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นเพียงพระนามสั้นๆ
ค่ะนี่คือความสามารถที่เด็ก3 ขวบนั้นมีศักยภาพที่จะสามารถทำได้มาดูทางด้านจิตวิทยาบ้างค่ะอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีหลักการในการกระตุ้นพัฒนาสมองของเด็กๆอย่างเป็นวิชาการด้วยว่าสามารถทำได้จริงๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้เนี่ยนะฮะแสดงว่าคุณพ่อเนี่ยนะคะที่ไปเรียนที่อินโดนีเซียเนี่ยนะคะแสดงว่าที่นั่นเนี่ยเขาเริ่มในการที่จะเข้าสู่เรื่องของหลักการกระตุ้นพัฒนาการนะคะคือหลักการกระตุ้นพัฒนาการนี่หมายถึงว่าเราสามารถจะทำให้เด็กเนี่ยนะคะคือการเจริญเติบโตของสมองของเด็กเนี่ยนะคะตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะคะอย่างที่คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าคุณแม่จะอ่านให้ฟังตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นคลื่นเสียงตัวนี้ก็จะทำให้เด็กเนี่ยได้รับกระแสคลื่นเสียงที่มันคุ้นเคยนะคะพอเด็กคลอดออกมาปั๊บเนี่ยคุณแม่ก็ยังอ่านอยู่นะคะและคุณพ่อก็ยังอ่านอยู่เพราะว่าพระคัมภีร์พวกเหล่านี้เนี่ยจะเป็นสิ่งซึ่งเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันในครอบครัวนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกไทยมุสลิมทั้งหลายนะคะหรือพวกอาหรับทั้งหลายเนี่ยบทสวดเนี่ย
ค่ะ
เท่ากับว่าเหมือนกับเป็นบทเรียนที่จะสอนชีวิตด้วยนะคะเหมือนกับวิชาศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กเนี่ย พัฒนาการของมนุษย์เราเนี่ยถ้าเราฟังอะไรบ่อยๆนะคะอันนี้มันจะเกิดความจำขึ้นในสมองนะคะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเด็กเนี่ย บางคนเนี่ยเข้าใจว่าเด็กยังพูดไม่ได้คงจะไม่สนใจฟังนะคะเดี๋ยวพอใจมากเลยที่คุณพ่อบอกว่า เด็กต้องมีสมาธิ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ตอนเล็กๆเนี่ยคุณแม่กล่อมเลี้ยงเนี่ยนะคะก็คงจะอ่าน คัมภีร์พวกเหล่านี้คงจะพูดกับลูกคงจะอะไรต่ออะไรนะคะเพราะคำพวกเหล่านี้เนี่ยมันจะเข้าไปสอดกับหลักทฤษฎีของการพัฒนาของสมอง ที่มนุษย์เราเนี่ยจะจำซะก่อนเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเด็กบางคนเนี่ยพอเริ่มพูดได้ประมาณขวบกว่าเนี่ย
ค่ะ
ร้องเพลงได้ละใช่ไหมคะ
โดยที่เขาก็ไม่ต้องเข้าใจเนื้อหาอะไรตรงนั้นแต่ว่าจำได้
ไม่ต้องเข้าใจเนื้อหาใดๆทั้งสิ้นค่ะและยังไม่จำเป็นที่จะต้องไปคู่กับตัวอักษร
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเวลาที่เราสอนเด็กเนี่ยท่อง กอไก่ขอไข่อะไรต่างๆเด็กจะท่องได้เป็นคำสร้อยตามด้วยนะคะ
ค่ะ
คือเป็นแบบแผนของการจำเขาเรียกว่าเป็น pattern ของ memory นะคะในสมองของเด็กเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความจำซะก่อนนะคะเพราะฉะนั้นด้วยหลักการอันนี้เนี่ยตามทฤษฎีของเปียเจ้นะคะบอกเลยว่าในระยะเวลาที่ตั้งแต่ตั้งครรภ์กระทั่งถึง5 ปีแรกของชีวิตเนี่ยนะคะ เซลล์สมองของมนุษย์เรากำลังเตรียมพร้อมนะคะต้องการการเรียนรู้ที่จะพัฒนานะคะนี่ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายเนี่ยเอาใจใส่เหมือนคุณพ่อคนนี้เนี่ยนะคะเราจะได้เด็กฉลาดเต็มประเทศเลยนะคะเพราะสมองมันได้เกิดการฝึกในการที่จะแตกตัวที่จะมีความแข็งแรงมีความไวในการรับนะฮะแล้วเดี๋ยวพอมาถึงขั้นวัยประมาณ3 ขวบกว่าๆเนี่ยนะคะ คือเขาก็จะเริ่มเข้าไปเปรียบเทียบกับตัวอักษร
ค่ะ
นะคะก็จะเริ่มอ่านได้จากขั้นต้นไปนะคะเพราะฉะนั้นตามที่เด็กคนนี้ทำได้นั้นคือตามทฤษฎีใหม่เลยนะคะซึ่งทันสมัยมากนะคะ แล้วการสอนของคุณพ่อเนี่ยเราจะเห็นเลยนะคะว่า จะบวกไปแบบชนิดที่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามที่อารมณ์ของเด็กจะรับได้นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเด็กเนี่ยเกิดจิตวิทยาความชอบ นะคะตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแรงจูงใจที่สำคัญนะคะที่จะทำให้เด็กเนี่ยรักการอ่านรักการฟังนะคะซึ่งบ้านเราเนี่ยโอกาสอย่างนี้สำหรับเด็กยังมีน้อยนะคะถ้าเผื่อเรา ครอบครัวทั้งหลายเนี่ยสามารถจะทำอย่างนี้ได้นะคะเราคงจะไม่ต้องเผชิญปัญหาณปัจจุบัน นี้
ค่ะก็แสดงว่าในช่วง5
นะคะ
ปีแรกของชีวิตอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นจุดสำคัญที่พ่อแม่ค่อนข้างจะต้องตั้งหลักเลยเพื่อที่จะหล่อหลอมให้ลูกนั้นออกมาเป็นยังไง
ค่ะค่ะ เป็นจุดสำคัญ ใช่ค่ะ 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 ทีนี้พอฟังอย่างนี้เนี่ยนะคะยันก็ขออนุญาตเตือนผู้ปกครองอีกนิดหนึ่ง
ใช่
จะมีผู้ปกครองบางท่านเนี่ยมุ่งเหลือเกิน
เดี๋ยวกลายเป็นว่ามาคอยเคี่ยวเข็นให้ต้องเป็น
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้ต้องเป็นไปโดยธรรมชาตินะคะหมายถึงว่าเล่นไปเรียนไปนะคะแล้วก็สอดใส่ความรู้เข้าไปค่ะ
ค่ะ ฟังอาจารย์พูดอย่างนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อแม่ปฏิบัติกับลูกในช่วงระยะเวลาตรงนี้เนี่ยคือการกระตุ้นพัฒนาการทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะคืออีกหนึ่ง หลักการนะคะที่นำมาเพื่อที่จะดึงเอาส่วนที่เรามีอยู่แล้วก็มาใช้ให้ได้เต็มศักยภาพให้ได้มากที่สุดนะคะพ่อแม่บางทีอาจจะละเลยบางทีอาจจะลืมไปก็ได้ว่าตัวเองนั้นมีส่วนสำคัญในการที่จะกระตุ้นพัฒนาการให้กับเด็กๆซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆอย่างที่อาจารย์บอกการแสดงความรักนั้นก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นพัฒนาการแล้วแต่ว่าบางทีเราอาจจะลืมไปในสิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะลองเอาหลักการนี้ไปใช้ดูเพื่อที่จะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ดึงเอาศักยภาพของเด็กนั้นออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะขอบพระคุณมากค่ะทั้งสองท่านค่ะที่ให้เกียรติเป็นแขกกับสีสันวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ค่ะขอบคุณค่ะและนี่